สวัสดีแล้ว สวัสดีแล้วครับท่านผู้ชม น้ำเริ่มแรงแล้ว ลุงเหน่งออกมาตั้งแต่ 7:40 ประมาณนั้นแหละ เกือบ8 โมง ออกมาตกเรื่อยเปื่อย ก็ดีนะพอได้อยู่ เดี๋ยวสรุปแล้วเดี๋ยว ลุงเหน่งก็ไปถ่ายให้ดูแล้วกัน ตอนนี้นะกุ้งน้ำมันเริ่มแรงกุ้งจะ ไม่ค่อยจับเหยื่อแล้ว ตอนที่ยกดีๆก็ กลัวจะ อยากกัน <laughs> เกิดความอยากมาตก กุ้งมันกินดีมันก็ดีมันก็สนุกดี กุ้งมันกินไม่ค่อยดีก็อาจจะ เฉามือไปหน่อย หนึ่งก็ออกมาตกไปตามภาษาแหละมันเป็นอาชีพ นี่ใช้ไส้เดือนนะ เมื่อตอนน้ำหยุด ลุงเหน่งใช้กุ้งฝอยเพราะวันนี้ไปหากุ้งฝอยมา นี่น้ำมันไหลขึ้นเริ่มจะแรงขึ้นเรื่อยๆ นี่ก็ต้องหันมาใช้ไส้เดือนเหมือนเดิม ช่วงนี้หน้าฝนมันก็ ลำบากหน่อยนะตกกุ้งอ่ะ ไม่รู้ที่ไม่รู้หมายไม่รู้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้จุด แล้วก็อ่านนิสัยกุ้งไม่ได้ ก็ตกยากหน่อย มันมีอะไรเยอะที่ต้องเรียนรู้อ่ะ ลุงเหน่งยังเรียนไม่จบเลย ก็อาศัยนี่แหละประสบการณ์ที่ผ่านๆมาเนี่ย ถึงได้ ดำรงชีพอยู่ได้ ด้วยอาชีพตกกุ้งเนี่ย ที่ได้ปลามาตั้งหลายตัวทั้ง 4-5 ตัว ปล่อยตัวแรกไปตัวต่อพอตัวต่อไปมันก็มากินอีก ก็ปล่อยไปอีกมันก็กินอีก <laughs> อ้าวหลุดไปแล้ว แต่ไอตอนที่เก็บมา อย่างเมื่อวานเนี้ยได้เก็บปลาไว้ตัวสวยด้วยนะ มันก็อยู่ตัวเดียวนั่นแหละอยู่จนเลิกอ่ะ <laughs> ไม่มีตัวไหนมากินอีกเลย พอไม่เก็บ ปล่อยไปเดี๋ยวมันก็มาอีก นี่ 4-5 ตัวมั้ง ตัวสวยๆทั้งนั้นเลย เนี่ยแปลกไหมพอเวลาจะถ่ายตกกุ้ง กุ้งไม่ค่อยกินนะแปลก หลุดมั่งอะไรมั่ง แต่ว่าดูวิวดูน้ำมันไหล แม่ดูสว่าง น้ำเริ่มจะแรง ถ้าแรงกว่านี้เรือมันอาจจะเอาอยู่แต่สมอมันอาจจะเอาไม่อยู่ถ้ามันแรงมาก เพราะลำที่ลุงเหน่งหากินนี่ใช้ เชือกมันสั้น สมอมันดีอยู่แล้วแต่เชือกมันสั้นไปหน่อย นี่ ได้ไหมนี่ ไซส์นี้ก็ขายได้อยู่ แค่ไส้เดือนหมดก็เลิกแล้วลุงเหน่งเดี๋ยวไส้เดือนจะหมดแล้วเหลือ ตัวเดียว ไส้เดือนเหลือตัวเดียวเลิกแล้ว ยกเบาๆน้ำแรงๆยกเบาๆ ต้องรู้ความแรงของน้ำแล้วก็รู้ว่าปั่นเข้ามาใช้ความเร็วเท่าไหร่ ต้องเข้าใจต้องศึกษาไปเรื่อยๆไม่งั้นมันฉีกขาดหมด แต่ถ้าเข้าปากก็ไม่เป็นไรแต่กลับบ้านอาจจะตาย เพราะว่ามันดึงแรงไง กลับบ้านอาจจะตายได้ ไม่ทันได้ขายตายก่อน เมื่อเช้าลุงเหน่งต้มไปตั้ง 5-6 ตัวแล้วมั้ง ตัวละเกือบขีดแล้วก็ มีตัวละขีดอยู่ตัว เกือบขีดอีก จะ4 ตัว จู่ๆมันก็น็อก ก็เลยต้มซะเลย ไม่ได้กินมานานแล้ว <laughs> ต้มกับเกลือนะ เอาเกลือใส่น้ำแล้วก็ไปตั้งไฟให้มันเดือด แล้วก็กุ้งใส่ แล้ว พอเห็นว่ากุ้งมันสุกแล้ว สัก5 นาทีก็เอาขึ้น ความเค็มจะได้เข้าเนื้อ อร่อยนะหนึ่งกินประจำอ่ะต้มเกลือเนี่ย ไม่ต้องใช้น้ำจิ้มเนี่ย แต่ถ้าจะใช้น้ำจิ้มก็ ไม่ต้องเค็ม ดูดิตัวเท่านี้ <laughs> ดูดิ นิดหนึ่ง เบ็ดเขาดี คุยแล้ว ได้หน่อยคุยเลย ตัวเล็กเยอะมากอ่ะ ยิ่งใช้ไส้เดือนด้วยนะโอ้โหบันเทิงเลยดูดิ มาอีกแล้ว แม่ยกกันติดนี่ติดหนวด ชักโมโหแล้ว <laughs> ได้แต่ตัวเล็กๆ หนึ่งก็ออกมาตกนะได้กุ้งไปขายมั่งอะไรมั่ง สนุก แล้วก็ได้กินได้ขาย น้ำเริ่มแรงแล้วเนี่ยแรงกว่าเมื่อกี้ เดี๋ยวก็ยุติก่อนดีกว่า รอสักแป๊บก่อนนะ เผื่อจะได้มั่ง มันมีก็มีดึงมีลากอยู่มีต่อตึกๆอยู่นะ ทางมะพร้าว ทางมะพร้าวบ้านลุงเหน่งเรียกหัวตะโงกเอาหลุดไปแล้วเอา หัวจะติดหัวตะโงกปั่นแรงหลุดไปแล้ว ไอ้ที่ลอยนะหัวตะโงก ก้านทางมะพร้าวอ่ะ เนี่ยถ้า ติดสายสมอเรือนะเรียบร้อยเลย ยาวเลย สมอมันจะหลุดจากที่มันจิกกระดินไว้ แต่ถ้าติดเบ็ดไม่ต้องสืบขาดอย่างเดียว เพราะมันใหญ่ มีกุ้งนะแต่มัน เรียกว่าน้ำเริ่มแรง เนี่ยดึงใหญ่เลย ลองดูดิมันจะเป็นไง รั่วเหลือเกิน ตกท้องเรือมัน ว่าข้างหลังมาเต็มเลย ตัวเล็กตายไปแล้วจะยกตัวเล็กโชว์ซะหน่อย แทนที่ยกตัวใหญ่โชว์บ้า สงสัยจะไม่ไหวแล้ว เหยื่อลุยหมดเลย เนี่ยมันกินเหยื่อลุยหมดเลย เล็กๆงั้น ลุงเหน่งก็ตกไปงั้นน่ะ ยังไม่อยากขึ้นฝั่ง อุ้ยอะไรกันเนี่ย ตก ตกใจหมดเลย นั่น จะลูกปลา ครับงั้นพอแค่นี้ก่อนละกัน <laughs> น้ำแรงแล้วลูกปลาเริ่มมาแล้ว เอาไว้คลิปหน้าค่อยมารับชมกันใหม่นะครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อน มีอะไรเนี่ยลูกกุ้ง ใช่ไม่ใช่ อ้าวใช่ เดี๋ยวต้องเบาๆหน่อย เดี๋ยวหลุดไปหาว่าหลอกอีก นี่ไง แต่ตัวนี้ พอได้อยู่ แต่มันก็ยังเล็กไป นะ โอเคครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าค่อยพบกันใหม่ โอ้ร้อนนะเนี่ย กี่โมงก็ไม่รู้ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอให้มีความสุขโชคดีมีชัยนะครับขอให้สุขภาพแข็งแรง บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ อันนี้ก็จะเป็นเรือ ท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นเรือตกกุ้ง สีชมพูเนี่ย แหม หน้าน้ำแข็งใส่น้ำตาลโรยนะ <laughs> นี่ก็เป็นเรือท่องเที่ยว ตรงนู้นก็มีเรือท่องเที่ยวอันนั้นที่มีคุมผ้าใบนั้นเรือลุงเหน่งเอาไว้รับแขก เรือท่องเที่ยวนี่ก็จะท่องเที่ยวจากตลาดน้ำ ไปขึ้นที่ตลาดน้ำนะ แล้วก็เขาจะมีท่าเขาเรียกท่า ก็เหมือนท่ารถอย่างเงี้ย ออกตามคิว ใครจะไปวัดไหนอะไรก็คุยกันเคลียร์กันแล้วก็ไป มีทั้งเหมาลำ แล้วก็รายหัวรายหัวก็น่าจะ60 บาทมั้ง ทีนี้ก็มาดูมาชมผลงานลุงเหน่ง ผลงานวันนี้นะ ก็พอได้อยู่ ตัวสวยๆนะ ตัวเล็กก็มีตัวเล็กอะไซส์เอาไว้กินได้ก็มีอยู่ แต่ตัวสวยๆเยอะวันนี้ ครับผม แค่นี้พอ